สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะบ้านเกิดทิดไพรวัลย์บ้านเกิดทิดไพรวัลย์หลังลาออกจากพิธีกรก่อนเดินออกกลางรายการ จากกรณีทิดไพรวัลย์หรือไพรวัลย์วรรณบุตรได้ประกาศลาออกจากการเป็นผู้ร่วมรายการนินทาประเทศไทย episode 2วันที่ 28 มกราคม 65 ตอนล่าสุดโดยเจ้าตัวเผยว่าการยุติบทบาทในครั้งนี้ตนอยากให้เหมือนเป็นการอำลาอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนกับว่ารุ่นน้องออกจากบริษัทงานนี้ทำเอานาเน็กถึงกับบอกว่าถ้าหากตนรู้มาก่อนสักหน่อยว่าทิดไพรวัลย์จะใช้โอกาสนี้ในการอำลาอย่างน้อยก็คงจะมีการทำอะไรสักอย่างแต่เล่นประกาศลาออกกลางรายการแบบนี้ตนไม่รู้จะฉลองอะไรจริงๆหลังจากนั้นทิดไพรวัลย์ก็ได้เดินออกจากรายการไปเล่นเอาผู้คนทั้งสตูทำอะไรไม่ถูกจึงเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในสังคมออนไลน์สำหรับทิดไพรวัลย์มีบ้านเกิดตั้งอยู่ที่ซอยสุสานใต้ตำบลเกาะตาดเงาอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีสภาพบ้านเรียบง่ายมีต้นไม้คอยให้ร่มเงาดูร่มรื่นน่าอยู่ชาวบ้านละแวกใกล้เคียงเผยว่าทิดไพรวัลย์เป็นคนอัธยาศัยดีกลับมาเยี่ยมแม่บ่อยและเป็นคนที่ไม่ถือตัว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ